ฮันแน่ <laughs> รอบนี้เช็คอินไวกว่าคนอื่นนิดหน่อย
ตอนนี้อยู่สุวรรณภูมินะครับ
กำลังจะเดินทางไปไหนคะ
ไปญี่ปุ่นครับ
ไปทำอะไรอ่ะ
ไปตีกอล์ฟที่ญี่ปุ่นครับ
เฮ้ย
ที่ฟูจิ
<laughs> ตอนนี้กำลังรอเพื่อนๆเช็คอินกันอยู่
ใช่ครับ วันนี้วันนี้มีเพื่อนร่วมทริปประมาณยี่สิบกว่าคนนะครับ เป็นงานของพี่โยนะครับผม งานเอาพายนะ
เพื่อนร่วมทริปเรานะ
หน้าตาดูสดใสไอ้พวก business class
แน่อยู่ แล้ว <laughs>
ไอ้พวกชนชั้นสูง
บินคนเดียวด้วยชายโฉดเป็นชายโฉด
เออ ก็ไปหาที่นู้น
เฮ้ย
นี่พี่โยอยู่นี่พี่โยอยู่นี่
พระเจ้าพี่โยค่ะ ผ่านฉลุยไปได้ด้วยดีพร้อมมากค่ะ
เอาวิดีโอบ๊ายบาย
เดี๋ยวก็ใช้วิดีโอเดียวกันนี่แหละ
Under Par Thailand อันนี้จาก Under Par นะคะจาก Under Par
ไม่ใช่
ไม่เอาไม่ไม่ใช่เหรอ
รอพี่โยก่อน
ช่วงนี้เห็นว่าเซ็กซี่นะคะ ก็เลยจะขอมอบครีมบำรุงให้ทั้งสองท่านนะคะ
อันนี้คือครีมบำรุงเอ่ออะไรคะ
อันนี้ก้นนะก้นนั่นก้นนะคะ
ตัวนี
เอ่ อ
จะได้เนียน
ตีตีแล้วก็ทำนี้
ก้นจะเนียนมากค่ะ
ตีได้
ถูกต้อง
โอ้โห
เวลาถ่ายต้องโฟกัสเข้าไป zoom in เข้าไปเลยนะคะ
ๆเนียนกริปเนียนกริป
ขอบคุณทั้งสองคนนะคะที่มาร่วมทริป
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ปลาบปลื้มมากไม่เคยทิ้งกันเลยสองคนนี้เข้าไปกับเราตลอด ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปปุ๊บเดี๋ยวเขาเขาจัดการให้หมดเลย
อ๋อจ่ายเงินให้ด้วยเหรอคะ
จ่ายเงินให้ด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ดูแลเรื่องอะไรบ้างครับ
ดูแลเกี่ยวกับ Member ครับ
ทาง King Power
Member Service พวกข้อมูลสมาชิกต่างๆ
ตอนนี้เราก็มาถึงที่สนามบินฮาเนดะ
<laughs> ใช่ครับ
สภาพก็คือแบบ เพิ่งตื่นนอนกันเลย
อากาศเย็นนะ อากาศดี โทษนะครับ
กินกาแฟ นักกอล์ฟนักกอล์ฟที่แท้ทรู คุณคุณนะคะเนี่ย
หน้าตาคุณคุณ
ส่งมาจ้าส่งมาจ้า
ได้งานใหม่แล้วได้
ได้งานใหม่แล้วเหรอไม่กลับไทยแล้วใช่ไหมคนเนี้ยไม่กลับไทยแล้วเนาะ
ส่งมาจ้าลูกบัวส่งมาจ้า
พนักงานยกกระเป๋าของเราเมื่อกี้ อันนี้เจ้าของช่องตีโดน
ใช่เขาบอกว่าจะเจอที่ กอล์ฟไฟค่ะ
ตีโดนอม
ตีดีโดนอม
อ่าตี
กอล์ฟไฟ
เฮ้ยตีโดนอมยิ้ม
โดนอมเฮ้ย
บันเทิงแล้ววันนี้
ตอนนี้หัวหน้าทัวร์กำลังวุ่นวายอยู่
กำลังนับคนอยู่เขาบอกว่าต้องนับให้ได้สิบสี่แต่ตอนนี้เขานับได้สิบห้า
อ๋อ เฮ้ยทำไมมันเกินมาคนหนึ่งอะ
ครึ่งสิบเอ็ดโมง
ครึ่งสิบเอ็ดโมง
โยนะครับแล้วพี่เจนะครับ
ทำให้ทุกคนสนุกสนาน มี
ไม่มี
วันนี้เราจะไปช็อปอะไรดี
โตต้า
โตต้า
ช็อปที่นี่ไหมครับ
ไม่เคยเลยครับเนี่ยวันนี้ว่าจะลองไปดูเหมือนกันว่ามันจะถูกกว่าไทยไหมครับพี่นะ แต่ว่าต้องว่าจะดูเสื้อผ้า เพราะว่าเราไปแบรนด์ไหนไม่ได้แล้วตอนนี้
อ๋อ
เออ
ติดติดแบรนด์อะไร
ไปกัน
แบรนด์ติดแบรนด์ติดติดซ่อนครับพี่ดิว
อ๋อ
แต่ว่าว่าจะ
นี่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูของที่ก๊อปไฟกันนะคะ
ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงเวลาเสียตังค์ของเรา ของมันแบบตอนแรกว่าจะไม่ซื้อ
อย่าเพิ่งจบที่นี่นะครับมีที่อื่นอีก
เหรอ มันดูแล้วมัน rare item
เขาบอกว่าของก๊อปเยอะมากเลยอ่ะ วิ <laughs>
สวยดีนะ
เว้ยขอโทษค่ะ กอเรียกอล์ฟ
วิกตอเรียกอล์ฟครับผมพรีเมียม ที่ Japan โตเกียว Japan ง่วงแล้วตอนนี้
อุ้ย พนักงานต้อนรับคนนี้คุณคุณเนาะ
ตอนแรกเห็นคนของอยู่ตรงนี้
เขาทำเออ
ไวครับเปลี่ยนอาชีพ
เฮ้ยเขาทำเขาทำหลายหน้าที่มากเลยนะคนเนี้ย
พี่โยเขาหรือเปล่า
แฟนแฟน คืออันเนี้ยต้องโดนแล้วนะที่เนี้ย ของกระจุกกระจิกเยอะมากเลยอ่ะ เยอะมากจะบอกว่าของที่นี่แบบ เยอะมีแต่ของแบบน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยดู cover ดีแบบดีมาก อันนี้ดูอะไรอยู่คะ
ดูถุงมือครับ อันนี้กัน
อันนี้ที่โปต้าแนะนำ
ครับ
นี่
ซื้อตามโปต้านะครับ
ปาล์มเขาก็ใช้อยู่นะคะ
ผมใช้อยู่ครับผมใช้ตัวนี้อยู่
ไหนใช้ตัวไหน ดีไหมคะตัวนี้
ดีครับเอ้ยใช่ไหมวะ
เฮ้ย อันนี้ใช้จริงไหมเนี่ย
ตัวนี้ประมาณเนี้ย
มันต่างกันยังไง
มันมีเป็นหนังกับเป็นกำมะหยี่เป็นผ้า
เอาแบบไหน
เรามาดูกัน
เฮ้ยซื้ออะไรตาม
นี่ซื้อตาม
นี่นี่ไงคะโห
ดีมากต้องใช้รุ่นนี้แหละ
รุ่นนี้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวซื้อตามโปต้า
ใช้แล้วเป็นยังไงนะคะ
ใช้ใช้แล้วตีแบบแบบโปต้าเลย
ใช้แล้วจะได้ได้ถึงสามร้อย
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
เออ
ดูไซส์เลยนะมีไซส์ใช้ไซส์อะไร
พี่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 ดิวใช้ไซส์อะไรห้าห้า
ห้าห้าสิบหกครับไม่ใช่
เฮ้ยคนละไซส์ละคนละไซส์ละ นี่เราต้องให้โปรปิดท้าย อากาศเป็นไงบ้างคะ
โอ้โหดีมาก
ดีไหม
ดีมาก
ชิลสุด
ชิลสุดๆซื้อเบียร์กินกัน
<laughs> อากาศเป็นไงคะ
ก็ร้อนอยู่นะ
อ๋อร้อนเหรอเฮ้ย
ถอดเสื้อ
ถอดเสื้อ เดี๋ยวไม่มีที่เก็บ
อ่าตอนนี้เราก็มาถึงที่ฟูจิแล้วนะคะเอ๊ะอะไร
เมฆเมฆบัง
มองไม่เห็นเลย ที่นี่ก็มีของขายเยอะด้วย นี่ซื้ออะไรคะถุงมือ
เราควรซื้อเราควรใส่สองข้างไหม
ควรใส่สองข้างก็ได้ แต่จริงๆเอามาสองข้าง
มันเลี้ยวเองมันเลี้ยวเองทำเองหมด เนี่ยมันจะมีรางไง
โอเคมันเลี้ยวเอง
This is so genius เดี๋ยวบอกปุ่มปุ่มสีฟ้าสตาร์ทมันมี เอ ไอ ขับให้ใช่ป่ะ
ใช่
เดี๋ยวมันมันจะ
ดูดีมาก
จะเช็คไปตาม
ถ่ายถ่ายกับกูได้หน่อยเจ๋งมากเลยอ่ะ
จ้าเอ๋ Morning
สวัสดีครับ
สุดยอด
โหอุปกรณ์แน่นมาก
สุดยอดมาก
อันนี้นะคะตกรถค่ะ ไม่ยอมตื่นนะคะ ตอนเช้า
ผมจะพร้อมแล้วนะครับ
ไม่ตื่นค่ะ ได้เยี่ยวค่ะ Let's go ถ้าอยากตีกอล์ฟวิวสวยๆแบบนี้ต้องมากับ Go With You นะคะ
มากับโกวิแต่วันนี้เราต้องอวยพรว่าขอให้เมฆออกเราจะได้เห็นฟูจิ
นี่ครับ ไม่ได้ขับเองด้วยครับ
ไม่ได้ warm ไม่ได้เลย
รถกอล์ฟขับเอง
สองคนคือตีเต็มที่แล้วนะอาจจะแบบตีบ้างไม่ตีบ้าง
ครับผม
จัดไปค่ะพี่โอ คือล้ำมากเลยอะล้ำจริง warm ก่อนนะคะ เป็นไงคะ
เวลา warm ดีนะ เวลาตีจริงอะ ลูกอยู่ที่เดิม
อันนี้คือแบบเปิดประสบการณ์ใหม่เลยกับพี่โยนะคะ พามาตีที่ญี่ปุ่น
ใหม่พอกัน
ใหม่มาก
ตอนนี้ตื่นเต้นไปหมดแล้วเนี่ย ตื่นเต้นทั้งรถเอยอะไรเอยอะไรมันจะแบบ
ล้ำมาก
ล้ำแบบล้ำจริง
ๆ มีความแบบแอบตกใจด้วย
ไม่ต้องไม่ต้องจริงๆไม่ต้องมีแคดดี้ก็สามารถเล่นได้จริงๆเพราะว่าจอมันบอกเราตลอดเลยว่าโอ๊ยคนข้างหน้าไปที่กี่หลาแล้ว ตอนนี้เราต้องต้องขึ้นทีแล้วอะไรเงี้ย คือแม่งแบบสมัยใหม่มากแต่ถ้าแบบมาถึงฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องนะก็ตายเลยนั่งนั่งเพลินตีตอนไหนวะ ไม่มีภาคภาษาไทยให้อันนี้อันนี้ก็ต้องศึกษานิดนึงนะศึกษามาหน่อย
สวยเฮ้ยสวยไปแล้วไปแล้วเหรอคะเย้ไปค่ะ หลุมแรกนี่คือ
หลุมแรกก็เหนื่อยแล้ว
วันนี้
หลุมแล้ว
ไม่ต้องขับเองจ้าโอ้โหดูดิ
เลิศเวอร์
สไตล์ดูดีมาก
โอ้ยสวยสวยไอ้เนี้ยเราต้องเก็บทรายเองค่ะกบกบลายเลยต้องทำเองทุกอย่าง Feeling ใหม่ <laughs> คือที่ ไม่ประเด็นคืออะไรหรือปะคือที่เนี่ยคือเขาอะมีเวลาจำกัด
ใช่ใช่
คือที่เห็นเราทำอะไรวิ่งวิ่งนี่คือแบบเขาให้เราตี
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีแบบเสียงเสียงมาพูดตรงรถ ว่าให้รีบไป
<laughs> เขาให้ตีแค่เก้าหลุมแค่สองชั่วโมงครึ่งปะ
แล้วก็
เราแบบ
ต้องรีบต้องทำเวลา
<laughs> ไปกันต่อค่ะ
สวย
เหมือน under par ไหมคะ เฮ้ยสวยค่ะ สวย ไม่ถึงนี่
สวยครับพี่โย
น่ากลัวมาก
เฮ้ยนิดเดียวค่ะนิดเดียว หลุมแรกเป็นไงกันบ้างคะเราสามคน
เก้า
เจ็ด
ผมน่าจะเจ็ดเหมือนกัน
โอ้ย
โอ้ปี
ได้ต่ำกว่าที่คิดไปสกอร์หนึ่งก็ถือว่าโอเคนึกว่าจะ double par นี่เราอยู่ under par จริงไหมเนี่ย จากสกอร์แล้วเนี่ย
สวยค่ะ เห็นไหมทุกคนเห็นฟูจิไหม สวยมาก
แล้วบอกทำพี่ว่าวันนี้ดีใจมากนะคะที่พาทุกคนมานี่แล้วก็ได้เห็นวิวภูเขาไฟฟูจิ
อ่ะ
อุ้ย
พาค่ะ
ได้พา
ได้พาแรก เอ้ยขนาดจะหลอกแล้วยังหลอกไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ยสวย
ถือว่าหลุมสองเราเร็วมาก
ดูครับฟูจิครับเห็นไหมครับ
แน่ใจว่าอันนี้ใช่
สวยค่ะ
สวยครับ
ซ้ายไปหน่อยเนาะ
ได้อยู่ อุ้ยเมื่อไหร่ก็มาเมื่อไหร่ก็มา
มันเป็นแรง
สวย
เยี่ยม
สวย เฮ้ยอันนี้สวยเลย ตอนนี้ <laughs> เก็บกวาดเองเป็นไงคะ
แคดดี้ครั้งหน้าไปสองพัน
เป็นไงครับ สวย
เหนื่อยมากจะบอกว่าผ่านไปแค่กี่หลุมเนี่ยสามสี่หลุม
สี่หลุม
คือแบบเหนื่อยมากเหมือน cardio ไปในตัว คือต้องเก็บไม้เองจับไม้เองลืมลืมลืมมันลืมลืมลืม
เหนื่อยจริง
อยู่ตรงนี้ เหนื่อยอะ
คุยแล้วค่ะนิดเดียว
สวย หลอกคู่ต่อสู้
ถ่ายให้พี่โยหน่อยสวยค่ะ
สวยครับ
เสียงดีมาก เฮ้ย อากาศตอนนี้เป็นไง
อากาศดีมากผมชอบ
หนาวอะ
ชอบอากาศเย็นมันเหมือนฝนจะตกอ่ะ
เย็นมากเลยอะ
เย็นแบบ เย็นแห้งๆอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคน
เย็นแบบน้ำมูกไหลอะ
เย็นไหมครับ
เย็นมาก เริ่มหนาวแล้วหนาวแปลกๆ
เออ happy ไหม
happy สุดๆ
เย
happy เพราะว่ามากับคนรู้ใจ
้ นี่
สวย
สวยครับ
สวยอะ
ที่เดียวกัน
เยี่ยมเลยอะ
<laughs> เทล
เออใช่ เหมือนกีฬาที่อะไรวิ่ง
A few moments later.
trail วิ่ง trail วะขึ้นเขาอะดู ใช้ใช้ไม้ยันด้วยนะ ตอนนี้กี่องศาคะ
สิบห้าองศาครับ
สิบห้าองศา
<laughs> โอ้โหเย็นมาก
เย็นมาก น้ำมูกเริ่มไหลแล้วอะ
ใช่เสียงเริ่มเปลี่ยนแล้ว
ใช่ไหม
เสียงเริ่มเปลี่ยน
เสียงเริ่มเซ็กซี่ขึ้น
<laughs>
ต้องเสียงดังก้องนะคะ โอ้ยนิดเดียว
วันนี้มันหลุมมันวิ่งดี
สวย
สวยค่ะ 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 สวยสวยลงไปเลย
โคตรเยอะ เย้ โอ้ตีดี
หมุนยังไงนะขอมาอีกทีค่ะ <laughs> อุ้ยสวยค่ะ มาแล้ว สวยจริง สวยค่ะ มาแล้วเนี่ยแหละ อุ้ยสวยค่ะ โอ๊ย
เป็นแคดดี้ด้วย
เป็นแคดดี้ถือไม้ด้วยนะเนี่ย
ถือไม้เอง
มาที่นี่ต้องทำอะไรเองทุกอย่าง
ประสบการณ์ใหม่ครับ เย้
อันนี้อันนี้ทำอะไรอะคะเนี่ย
ลูกลูกลูก
ไม่ถลายลงไปนะ
ขโมย
เฮ้ย
จับมาจับเฉลยค่ะ
อันนี้ทำอะไรคะ
นี่ได้แล้ว
นี่
โอ้ขอบคุณค่ะเย่
นี่สุภาพบุรุษ
ใช่ลูกเราไหม
ใช่ครับ
ใช่ป่ะโอเคนี่ไง
นี่ตัวนี้ลูกนี้พี่โยบอกว่าตีดี
ใช่เหรอนี่ลูกเราเหรอ
ทำไมมันดูเก่าเก่า
ไม่แน่ใจว่ะ
ทำไมตีมา
เฮ้ยเราได้ลูกใคร
ตี
ได้ลูกเฉลยมา
วะ เชี่ยลูกเราหายเนี่ย
ตี เฮ้ยสวย เฮ้ยสวยค่ะ สวยเลย ดี นี่นะคะ
นี่จับ heart rate ได้นะครับ
จับแคลอรี่ไปประมาณ
เจ็ด ร้อยหกแคลครับ
โอเคเจ็ด
สองชั่วโมงยี่สิบเอ็ดนาที
โห
โอ้โหเจ็ดร้อยหกแคล ทั้งหยิบไม้กอล์ฟทั้งแบบโอ้โหเดินไปเก็บลูกเก็บเก็บ
คาทราย
ถ่ายวิดีโอ
<laughs> เอาเอาเอาจริงๆนะ โชคดีนะที่ทรายไม่เยอะอะ สวย สวยจัด
เลยอ่ะ
สวยครับโอ้โหตรงเลย
สวยค่ะ เฮ้ย ออน อยู่
ออนพี่
เฮ้ย พันเบอร์ดี้
เบอร์ดี้ครับพี่โย
เย้ ค่ะ นิดเดียวแต่ลายตรงแล้ว
สวย
อยู่ไหนวะ
โอ้โหโดนดี ออน
สวยมาก
เก่งมาก
นี่เรากำลังตีใกล้ตีจบเก้าหลุมแรกแล้ว
ตีกันไวมากนะเรา <laughs> ถือว่าเก่งนะ
คือเราจะไปตีต่อก็คือไปตีต่อไม่ได้ด้วย
ใช่ ต้องพักเบรกกินข้าวเป็นกฎของคนญี่ปุ่นนะครับ เราจะตีต่อก็ไม่ได้ <laughs> กลัวฝนตกไง <laughs> ต้องต้องหยุดกินข้าวก่อนหนึ่งชั่วโมง เฮ้ย ของเธอเปล่า
เฮ้ยใช่สามออน พัดพาค่ะ
วันนี้วันนี้วันนี้เขาตีดีนะ
กี้ก็จะไม่อยู่ด้วยนะตอนนี้
ลงนี่
อุ้ยนิดเดียวโอ้ย
เดียวจริงๆโอเคขอไปต่อ
โบกี้เลย
พัดพาออกโบกี้ครับ
เฮ้ยสวย อุ้ยเฉียวตลอดโบกี้
หลุมหลุมที่นี่ใจร้ายกับผมมาก
ถ้าตายนะก็เป็นแบบ
ผมว่าก็มีความเป็นญี่ปุ่นนะ
เป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่น
นี่มันนะ
อร่อยครับ
อร่อยเลยอะ
น้ำซุปอร่อยมากเข้มข้นมาก
ไม่แล้วคือเนื้อเขาอะ
เนื้อกระทะร้อน
คือที่นี่ตีเสร็จเก้าหลุมใช่ไหมคะเขาก็จะให้เราขึ้นมาพักประมาณชั่วโมง
บังคับบังคับ
บังคับให้เราขึ้นมาพักประมาณหนึ่งชั่วโมง ให้มากินข้าว
ใช่เหมือนแบบอย่าเหนื่อยมากอย่าเหนื่อยมากเธอต้องพักนะ
แล้วคือกฎระเบียบเขาก็แบบเนียบมาก
ใช่ครับ
เยอะมาก
เปิดโลกเลย <laughs> มีแบบนี้ด้วย
ไม่พักไม่ได้นะเขาบังคับต้องมาพัก
ให้พักก็จะให้พัก
วิสวยมากหนาวมาก แคดดี้แคดดี้คนนี้ <laughs> แคดดี้ทำงานดีนะคะเนี่ยแคดดี้หน้าตาคุ้นๆนะคะเนี่ยหยิบไม้มาให้ด้วย
ไม่อยู่
ขอบคุณค่ะ
มากเลยเนาะ
สวยค่ะ สวยมาก สวยค่ะ หรือว่าจะข้ามทราย อุ้ยสวย อุ้ย เย้
เย้ สวยสวยสวย
ดอเข้าดอเข้า เอ้ยเอ้ย
สวย
อุ้ยนิดเดียว
สวยงาม
เฮ้
<laughs>
กอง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  สวย ลงแล้ว
กริ๊ง
สวยค่ะ อุ้ย สวย สวย อุ้ยสวยค่ะ อุ้ย ค่ะ เย้
โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับ สิบแปด หลุมกับ ตีกอล์ฟที่ญี่ปุ่นครั้งแรก อากาศเย็นมากหนาวมากครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปสนามถัดไปนะคะ
ครับ
เดี๋ยวมาติดตามกันดูอีกทีนึงว่าพรุ่งนี้เราจะไปสนามไหนต่อนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับผม Let's go เจอกันครับ